ขอนอบน้อมนมัสการคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน และกราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ คาถารวยข้ามคืน วันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับการสวดมนต์ให้ร่ำรวย และคาถาร่ำรวย จะว่าไปแล้ว วิธีการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ก็คือการที่เรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าต่อความมั่งคั่งร่ำรวย ขยันทำงาน รู้จักใช้จ่ายเงินที่หาได้ รู้จักให้ทาน และรักษาศีลอยู่เป็นนิจ เมื่อประกอบกับการสวดมนต์เพื่อสร้างความร่ำรวย ก็จะยิ่งทำให้เราก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้เร็วขึ้นไปอีก ขอแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจและศรัทธา เมื่อนั้นสมองของเราก็จะคิดหาวิธีในการสร้างความร่ำรวย การสร้างความร่ำรวยต้องใช้เวลา ไม่ใช่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนหรือแวบเดียวได้เลย แต่ในบางครั้งเมื่อเราทำทุกวิถีทางไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเก็บหอมรอมริบ การลงทุน การให้ทาน และรักษาศีล ก็ยังไม่สามารถทำให้เราร่ำรวยได้ ลองนำบทสวดซึ่งเป็นคาถาของพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ไปลองสวดดูบ้าง เผื่อว่าอะไรๆในชีวิตจะดีขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่กำลังท้อแท้ เหนื่อยหน่าย ผมว่าการสวดมนต์จะทำให้เรามีสติ มีสมาธิ และเป็นมงคลกับชีวิตแน่นอน การสวดมนต์มีแต่ประโยชน์ และที่สำคัญที่สุด การสวดมนต์ทำให้มั่งคั่งร่ำรวยได้ ท่านจะเชื่อหรือไม่ไม่สำคัญ แต่มีผู้ที่ร่ำรวยจากการปฏิบัติธรรม รวมถึงการสวดมนต์มานับไม่ถ้วนแล้ว ท่านจะไม่ลองนำบทสวดมนต์หรือพระคาถาเหล่านี้ที่ผมนำมาเสนอนี้ไปลองสวด หรือถ้าไม่มีเวลาลองเปิดฟังก็ได้นะครับ แล้วท่านจะรู้ความร่ำรวยที่แท้จริงอยู่ภายในตัวท่านเอง หลังจากที่ท่านสวดมนต์ตามบทสวดมนต์ทั่วไปในการทำวัดเช้าวัดเย็นแล้ว ก่อนจะนั่งสมาธิ ลองนำบทสวดมนต์พระคาถาต่อไปนี้ไปสวดดูนะครับ ห้า คาถาเรียกทรัพย์มีเงินล้านสวดทุกวันเสริมดวงเฮง คาถาที่หนึ่ง คาถาเรียกทรัพย์เรียกเงิน หลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม ใช้สวดภาวนาเวลาตื่นนอนและก่อนนอนสามจบ หรือเวลาใส่บาตรสามจบ จะสวดบูชาห้าจบเจ็ดจบ หรือเก้าจบก็ได้ หรือสวดก่อนเวลาค้าขาย จะทำให้มีโชคโภคทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภค้าขายร่ำรวย คาถาที่สอง คาถาบูชาเงินร่ำรวย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชา มหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ใช้สวดภาวนาเป็นประจำทุกวันก่อนนอน จะทำให้การดำเนินชีวิตประสบความสุขความเจริญรุ่งเรือง เป็นพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์ทั้งน้อยใหญ่ จะบังเกิดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน คาถาที่สาม คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ใช้สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำทุกวัน วันละเก้าจบ คาถาที่สี่ คาถามหาลาภ หลวงพ่อรวย ปาสาธิโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิพระวันตุเม ให้สวดก่อนนอนทุกคืน จะช่วยเรียกโชคลาภให้ร่ำรวย ได้ลาภลอย ลาภที่ปรารถนา หรือสิ่งที่คาดหวัง คาถาที่ห้า คาถามหาลาภ บูชาพระศิวลี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม ให้สวดภาวนาวันละห้าจบ เชื่อว่าจะทำให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขาย แล้วเงินทองไหลมาเทมา มีความสำเร็จ มีกำไรดี